เฮ้ย Minecraft-Animation ไปเถอะพวกเรา ไปเถอะพวกเรา เฮ้ย มีใครอยู่หรือเปล่าวะน่ะ
ไปด้วย
มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย มีใครอยู่ไหม
ฉันว่าไม่มีหรอก
เราต้องไปแบบเนียนๆเพื่อขโมย diamond เดี๋ยวนะ
ตรงนั้นมีสาวอาบน้ำด้วยอ่ะ
เฮ้ย แล้วต้องเดินไปแบบเนียนๆนะ ทางม้าลายเราต้องข้าม
มันไม่มีทางม้าลายซะหน่อย
แย่แล้ว ด็อกเตอร์มา แอบเร็ว วุบ นี่มันก็กำแพงธรรมดานี่หว่า เฮ้ย มันโง่หรือมันโง่
ฉันว่ามันโง่นะ
เฮ้ย warp มา
มีลิฟต์ไม่ใช้เหรอ
ไม่ มันไม่เท่ เราต้องไปแบบเงียบๆนะ
จริงดีกว่า
เงียบๆสิ เอาละ เรามาถึงห้อง diamond แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลา เอามันไป อะไรกันเนี่ย
ฉันว่ามันเกิดเรื่องร้ายแล้วล่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้นะ นายทำแล้วกันนะ
ไหนเนี่ย
เฮ้ย เยอะเยอะอึบอึบอะ บ้า เอ้ย มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ยใช่ไหมมีอะไรดูเด้อดิไหนวะ TNT มาแล้ว
ไปแล้ว
ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ไหน มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกัน มาดูดิ เฮ้ย เอา diamond คืนมา
ก็ไปตะปาม เย้
แฮกหน่อย แฮกเอ้ย ไม่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะ กด Subscribe Like and Share นะครับผม ส่วนวันนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะ ไปฮะ บาย บายจ้า บูบู